บ้าคลั่งตลาดแตกหงแดงช็อปซัมเมอร์นี้ 310 ล้านยูโรเข้าไปแล้ว แฟนหงตั้งตัวไม่ทันเรียกว่าเป็นการซื้อขายที่ใช้จ่ายไปมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรทุกคนครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงเรื่องนี้กันทุกคนครับโอ้หลังจากที่เริ่มต้นฤดูกาลที่แล้วครับ 2024-25 ภายใต้การทำทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต ลิเวอร์พูล ผลัดเปลี่ยนจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นสล็อตแต่ต้องบอกกันว่าตลาดซื้อขายในปีนั้นไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ พวกเขาได้นักเตะมาเพียงคนเดียวครับก็คือเฟเดริโก เคียซ่าที่เข้ามาเสริมทัพในฤดูกาลนั้นนะครับ จากยูเวนตุสอีกคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลซื้อมาแต่ว่าก็ปล่อยให้บาเลนเซียยืมตัวคือจอร์จี้มามาดัชวิสลีย์ ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียถือว่าเป็นตลาดที่ไม่คึกคักเท่าไหร่ครับแต่ด้วยนโยบาย ผู้เป็นเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลตอนนั้นก็ยืนยันชัดเจนครับว่าเขาขอใช้ทีมที่ได้รับมรดกมาก่อน และ สล็อตก็พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาคุมทีมโอ้เรียกว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece ทีเดียวครับจึงไม่แปลกพอสล็อตทำผลงานได้ดีเหล่าผู้บริหารกับผู้หลักผู้ใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์ก็เล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ย ขนาดไม่เสริมทัพ ขนาดมีขุมกำลังให้ใช้ชุดเดิมเนี่ยสล็อตยังพาลิเวอร์พูลไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ แล้วจะแปลกอะไรถ้าพวกเขาจะมั่นใจครับและเดินหน้าลงตลาดนักเตะพร้อมทุ่มเต็มที่ให้กับเฮดโค้ชรายนี้ ด้วยฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับซัมเมอร์ 2024-25 เนี่ยลิเวอร์พูลใช้จ่ายไปเพียง12 ล้านตอนนั้นพวกเขาขายนักเตะได้ราวๆ50 ล้านปอนด์ไอ้งบประมาณส่วนนั้นมันจึงมารวมเข้ากับงบประมาณในซัมเมอร์นี้บวกกับผลงานครับแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยิ่งได้ งบประมาณได้เงินรางวัลลิเวอร์พูลคือทีมที่ได้รับเงินรางวัลรวมทุกรายการครับมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาถึงไม่แปลกครับพอซัมเมอร์นี้เริ่มต้น พวกเขาเดินหน้าเปลี่ยนแปลงสร้างทีมใหม่ให้กับอาร์เนอร์สล็อตเต็มที่ เริ่มเลยการจากไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ไปเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลเสริมแบ็คขวาอย่างทันทีทันใดครับไปฉีกสัญญากับเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยมูลค่า30 ล้านปอนด์ได้แบ็คขวามาทันท่วงที่แบ็คซ้ายอยู่ในช่วงโรยราไม่ว่าจะเป็นแอนดี้โรเบร์สัน30 กว่าแล้วก็ตาซิมิคาร์ก็ไม่ค่อยจะทำผลงานได้ดีพวกเขาก็ไปซื้อแบ็คซ้ายที่โอ้โหร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอย่างมิลอสเคอร์เกสมาจากบอร์นมัธ40 ล้านปอนด์ครับทุกคนและ big deal ที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษคือโฟเดนเวียต playmaker ตัวรุก พรสวรรค์สูงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพื่อนซีของเจเรมี่ฟริมปงโหและนี้เป็นสถิติของสโมสรและสถิติของพรีเมียร์ลีกถ้ารวมออปชั่นทั้งหมดจะ 116 ล้านปอนด์ซึ่งนี่เป็นดีลซื้อเข้าที่แพงที่สุดและครับอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกทันที ยังไม่พอแค่นั้นครับยังไม่พอด้วยกองหน้าของพวกเขาครับยังเบอร์ 9 ที่ไม่ได้เป็นที่ไว้วางใจผู้เป็นเฮดโค้ชรวมถึงการจากไปยังไม่มีวันกลับของเดียโก้โชต้าล่าสุดเลยลิเวอร์พูลสามารถปิดดีลฮูโก้เอกิติเก้กองหน้าวัย 23 ปีจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตด้วยมูลค่ารวมทั้งสิ้น 95 ล้านยูโรครับถ้าเบ็ดเสร็จรวมออปชั่นทั้งหมดโอ้โหเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ซัมเมอร์นี้ครับทุกคนก่อนจะเริ่มฤดูกาลลิเวอร์พูลจ่ายเงิน4ดีลนี้ไปแล้ว 310 ล้านยูโรครับทุกคน แล้วบวกให้กับจอร์จี้มามาดาชวิสลีที่เดินทางมาสมทบแล้วดีลของจอร์จี้ก็ 35 ล้านยูโรเหมือนกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเบ็ดเสร็จถ้ารวมไปก็เกือบ 350 ล้านยูโรโอ้โหทุกคนครับและดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่จบเพราะพวกเขาเนี่ยเสียจอเรลควอนซาเซนเตอร์หมายเลข 4 ออกจากทีมและลิเวอร์พูลก็มีข่าวป้วนเปี้ยนเหมือนกันครับว่าอยากจะได้มาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซมาร่วมทีม แววแววมาว่าพาเลซขอราวๆ 45-50 ล้านยูโรทีเดียวโอ้โหนี่ถ้ารวมดีลเกฮีมีการตกลงเสร็จสิ้นมีการย้ายทีมกันจริงๆ ตัวเลขการซื้อขายของลิเวอร์พูลแม่มันเกือบจะไปแตะ 400 ล้านยูโรเข้าไปเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตลาดซื้อขายที่แฟนหงแดงโหเรียกสโมสรของตัวเองว่าเอาลิเวอร์พูลทีเดียวครับเพราะบ่งบอกถึงความร่ำรวยบ่งบอกถึงการทุ่มเงินที่โหมหาศาลต้องรอดูครับว่าลิเวอร์พูลจะไปจบตลาดซื้อขายนักเตะ ที่เงินที่จ่ายออกไปเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ครับทุกคน